เอาเพชรพารวยสวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม เป็นยังไงพี่น้องลาวพัฒนาเมื่อคืนนี่โชคหมานกับเซียนมืดบ่ เขา9559เนาะพี่น้องเมื่อคืนนี่เลขมันออกนี่แหละพี่น้องนี่ อันนี้คือผลลาวพัฒนาเมื่อคืนนี่ เลขบนมันออก159ล่าง81เนาะพี่น้องนี่เห็นบ่ นี่แหละผลเมื่อคืนนี่ เป็นยังไงพี่น้องโชคหมานกับอัน เซียนมืดบ่ เข้าตัวกลับก็ถือว่าเขาว่าเก่าเพราะว่าเลขของเพื่อนนั่นบนล่างไปกลับเนาะพี่น้องเนาะบนล่างไปกลับ นี่เห็นบ่ พี่น้องเฮาก็เบิ่งคลิปย้อนหลังได้เด้อของเซียนมืดพี่น้องเฮาก็อาจจะเห็นอยู่หรอกเนาะพี่น้องเนาะมันแดดส่อง เพราะว่ามันอยู่กลางเดิน อยู่ศูนย์ฟอกไตเนาะพี่น้องเนาะ ศาลาเพิ่นก็มีพักอยู่แต่คนมันหลาย นี่แหละพี่น้อง ของเก่าของเซียนมืด ก็ถือว่าเขาเนาะพี่น้องเนาะเลขเพิ่นบ่ได้ปักหลักบนล่างไปกลับล่ะพี่น้อง บนล่างไปกลับ พี่น้องเฮาก็ไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้ ของเซียนมืด เอาพี่น้อง อยู่กรุงเทพกรุงไทยก็ขี่กลับบ้านกลับซองก็ มายามพ่อยามแม่ก็ขอให้ขับรถขับลา ระมัดระวังเนาะพี่น้องเนาะเดินทาง แคล้วคลาดปลอดภัย FC พี่น้องท่าน FC เพชรพารวย กลับบ้านกลับซองเฮากะ ขอให้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อ พระคุ้มครองเด้อ พี่น้องเฮาเว้ย ซุ่มมีลูกมีเต้าก็เขียวลูกมายามปู่ยามย่า บัดนี้ละบัดปู่ย่าสิได้เว้าไทย9 เมษายน 68ลาวเซียนมืด เซียนมืด ปีใหม่หรือว่าสงกรานต์นี่ก็ให้พี่น้องเฮาขอให้เที่ยวสักม่วนเที่ยวสนุกเด้อ โอ้เสียงพัดลมกระดังแห้งเนาะพี่น้องปิดกับอะไรมันฮ้อน ดังเวินเวิน ดังแห้งโพด ปิดสกันดังแห้ง เลขวิ่นของเพิ่นนะพี่น้องเด้อ เลขวิ่นของเพิ่นมัน0 1 0 9 8เอา8คือเป็นจังซี่โอ้ยพี่น้องเอ้ยเป็นไปหลายแล้วคน เลข8เด้อพี่น้องเด้อเลข8เลข8พี่น้องเลข8โอ้ยเป็นไปหลายแล้วพี่น้องเอ้ย มันจะบ่ได้แบกถุงปุ๋ยน้ำ หนทางหรอบ่น้อบาดนี้ พี่น้องเห็นกระทักถามนี่เด้อคันเห็นแบกถุงปุ๋ยน้ำทางก็เลย0 098ปัดไปเขียนเลข0 2ตัว แต่ว่าอันนี้ถืออยู่แล้วพี่น้องเนอะ เพราะว่าของเซียนมือของเพิ่นเอาเลข2สูตรมาจับใส่กัน สูตรหนึ่งเนี่ยก็คือได้1ได้0กับ1สูตร2เนี่ยมันก็ได้0 9 8นี่นะ มันเป็นเลข2สูตร พี่น้องมันคิดว่าเด็ก0คือ2ตัวว่าเพราะว่ามัน เลข2สูตรเนาะพี่น้องเลข2สูตร มันซ้นกัน เพิ่นก็จับตามสูตรมาให้ละ มันย้ายสู่ฟังย่านพี่น้องเฮา สงสัยนะ0คือ2ตัวนะเพราะว่ามันเป็นเลข สูตร2สูตร แต่เลขวิ่งมันก็ให้0กับ1คือเก่าน่ะ0กับ1บัดนี้0กับ1เพิ่นก็เน้น0เพราะว่ามัน2สูตรมันซ้นกันที่0เด้ เน้น0เด้อพี่น้องเด้อ10 19 18มันออกไปแล้ว81ถ้าพี่น้องบ่มัก18เฮาก็ตัดออกได้เด้อพี่น้องเด้อมันก็สิเหลือหน่อยลง เพราะว่าเพิ่นก็ให้มาตามสูตรของเพิ่น หรือว่า89ขี้มา00มีเบิ่นพร้อมเด้อพี่น้องเลย09 08นี่แหละ เพิ่นก็ให้มาหกคู่หกหางคือเก่าล่ะ บ่เกินนี่ดอกพี่น้อง ก็มีเลขสามตัวอยู่สองคู่ 500 8ให้เลขเปิ้นเลขหาม 609 สองคู่สองหาง ส่วนตัวเพิ่นเน้นให้นี่ได้พี่น้อง 00 กับ 09 นี่เพิ่นเน้นติดศูนย์มาเลขระวัง 08นำแน่ล่ะพี่น้อง ถ้ามักหลักหนึ่งก็คือ 10 19 18ล่ะพี่น้องแคปหน้าจอเด้อ เอาพี่น้องแคปหน้าจอครับผม เดี๋ยวสิทวนลาวพัฒนาของเซียนมืด วันพุธ วันพุธที่ 9 เมษายน 2568 เห็นบ่เลขวิ่งของเพิ่นนี่ 0 1 0 9 8ได้อพี่น้องเด้อ เพิ่นให้วิ่งรูด 0 กับ 1 เพิ่นเน้น 0 เพราะว่าเลขสองสูตรมันส้นกันที่ 0 นะ เน้น 00 จับคู่กับ 10 19 18 แล้วก็ 00 09 08 เลขสามตัวนี่ 500 609 เพิ่นเน้น 00 กับ 09เด้อพี่น้องเด้อ ของเซียนมืดนะ พี่น้องเขาแคปหน้าจอ ถ้ามักกะจัด ถ้าขัดกะผ่านได้ ขอบคุณเซียนมืดหลายๆ ขอให้พี่น้องโชคหมานเฮงๆ ปังๆ กันเด้อ เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม